สวัสดีครับ พบกับผม Over Lek วันนี้ครับผม จะพามาเข้าป่านะครับ ป่าที่สวนหลวง ร.9 นะครับ ขออภัยนะครับที่กล้องสั่นครับ ก็คือไม่มีอุปกรณ์ครับ ทางเข้าป่าอยู่ไหน ตอนนี้กำลังหาทางเข้าป่าครับ กำลังจะมืดด้วย ไม่รู้ว่าจะเข้าป่าได้ไหม อ๋อ ใช่ตรงนี้หรือเปล่าครับ มาดูกันครับ ใช่ทางเข้าป่าหรือเปล่าครับ โอ้โห ป่ารกมากครับ โอ้โห น่าจะใช่แน่นอนครับ ทางเข้าป่าครับ โอ้โห ไปแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ ป่าจริงๆครับ นี่มันคือป่าครับ มีเสียงนกร้องด้วยครับ ไม่มีใครเข้ามาเลยครับผม ดูนะครับ โอ้โห แต่ป่าเลยครับ นี่มันก็จะมืดด้วยนะครับ ผมกำลังหาทางออกป่าครับ ป่าจริงๆครับ มีแต่ป่าเลยครับ ไปครับไปครับ โหออกมาแล้วครับ ป่าไม่ลึกครับ ป่าเล็กนิดเดียว แต่ว่าน่ากลัวครับเมื่อกี้ ก็ถือว่าน่ากลัวอยู่นะครับ ไปทางนี้ต่อ ก็ถือว่าสวยครับ เหมือนป่าจริงๆครับ ป่ากลางเมืองกรุงเทพครับ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ ครับ คือตอนนี้เราก็ออกมาจากนอกป่าครับ บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศตอนยามเย็นนะครับ ตอนนี้ ประมาณ6 โมงแรงครับ บ้านผมเอิ้น6 โมงแรง ดูครับ สวนหลวง ร.9 นะครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผม ยามเย็นๆนี้ก็ออกมาสามารถออกมาเดินเล่นอะไรได้ครับ ดูครับ มีเต่าด้วยครับ บรรยากาศเหมือนอยู่ป่าชายเลนครับ มีเต่าเห็นเต่าไหมครับ ดูครับสวยมากครับ โอ้โห ชมบรรยากาศครับ เหมือนได้มาเที่ยวป่าจริงๆครับ ทุกคนครับ นี่ก็คือ บรรยากาศดีครับ ดูครับ ไม่รู้ว่าจะมีไอ้เข้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าบรรยากาศเหมือนป่าจริงๆเลยครับ ผม บรรยากาศดีมากสวยมากครับ ป่าในกรุงเทพครับ ป่าในเมืองกรุง ใครว่างๆก็มาพักผ่อนหย่อนใจได้ครับ ที่สวนหลวง ร.9 ครับ เช้าๆมา วิ่งมาออกกำลังกายได้ครับ บรรยากาศดี เหมือนไปเที่ยวแถว ต่างจังหวัดครับ สุดยอดมากเลยครับ มีสัตว์น้ำเลยครับทุกคน มีเต่าด้วยนี่ เต่า นี้น่าจะเป็นเต่าน้ำครับ อุดมสมบูรณ์มากเลยครับ ดูครับ ดูบรรยากาศ อุดมสมบูรณ์ น่าจะเอาเบ็ดมาซิดครับ แถวบ้านผมเรียกเอาเบ็ดมาซิด เต่าเยอะเลยครับ ดูครับ เต่าเยอะมากครับ ไม่รู้ว่าจะมี ไอ เขาเรียกว่าอะไร ช่างมันเถอะ ดูครับบรรยากาศ โอเคครับพี่น้องครับ ครับผม อันนี้ก็คือเป็นการเที่ยว สวนหลวง ร.9 ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปหน่อยครับ สวัสดีครับ